สรัญญาสุวรรณศรีเป็นอ่าประธานของกลุ่ม ผู้ประกอบการปลาส้มปลาย่าง อำเภอมหาราช อ่าตั้งอยู่ที่อ่าบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลเจ้าปลุก อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ก็ประกอบกิจการมานานแล้วเกือบ ยี่สิบ ปี ผลิตภัณฑ์ก็จะมีปลาส้ม ปลาตะเพียน ปลาจีน ปลาล้า แล้วก็จะมีปลาย่าง แล้วก็กิจการก็เมื่อสิบ สิบกว่าปีคืนหลังมันก็ ขายดี แต่ตอนนี้ก็ขายได้เรื่อยๆ พอ คือ สินค้าออกได้เรื่อยๆอ่ะ เนื่องจากเรามีฐานลูกค้า ลูกค้าเดิมอยู่
ชื่อสำรวยสิริเขตกร มาอยู่กลุ่มนี้ นานแล้วแต่แต่คือว่าธุรกิจตอนนี้อยากจะให้มาอุดหนุนคุณตรัญญาปลาส้มรายได้มันจะได้เพิ่มขึ้นชุมชนก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ประเดิมอยู่อุทัยธานีทีนี้มาได้แฟนอยู่ที่มหาราช ทีนี้มาเจอพี่ตรัญญาเขาทำปลาส้มเขาก็มาจ้างทำคือว่ารับจ้างทั่วไปเงี้ย แล้วก็มาจ้างทำเราก็เออว่าเออทำแล้วมันมีพอแบบว่าส่งลูกเรียนค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็ยังพอได้อยู่ก็เลยช่วยเขาทำค่าแรงก็พออยู่ได้จ้ะ
เป็นคนกาฬสินธุ์ พอแม่กลับบ้านญาติเขาทำอยู่แม่ก็ไปซื้อมา มันก็อร่อย แม่ก็ถามเขาว่าไปซื้อปลามาจากไหน ไปซื้อปลามาจากตลาดอ่างทอง เอ้ยแม่ก็ว่าแม่อยู่มหาราช ก็มันใกล้อ่างทองไปลองไปซื้อมาแล้วก็มาทำแล้วก็เอามาฝากขายตามร้านปลาเค็มปลาย่างแถวเนี้ย มันก็ขายได้ ก็เปิดตลาดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว คือปรับปรุงรสชาติให้ดีขึ้นจากเมื่อก่อนเริ่มแรกอ่ะ ใส่ถุงป่อง ใส่ถาดโฟม แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นซีลสุญญากาศ แล้วก็ไปขอมาตรฐานตัวคิวจากเซ็นทรัลแลบ เป็นปลาส้มที่ไม่ได้ใส่ดินประสิว เราก็ ขยายตลาด ก็คือไปติดต่อตามร้านที่ เอ่อ ตามร้านที่เขาขายของประเภทเนี่ย ประเภทอาหารเนี่ย แล้วก็ร้านของฝาก แรกไปอบรมก็ติดไปด้วย เพื่อนๆที่ผู้ประกอบการด้วยกันก็ช่วยกันซื้อ บางคนที่เขามีช่องทางเขาก็เอาไปขาย
สำรวยสิริเขตกรจ้ะ ก็ยี่สิบปีเหมือนกัน เพราะว่าเข้ามาครั้งแรกก็คือรับจ้างทั่วไปแล้วมาเจอกันทีนี้เขาก็
มาเจอกัน ทำมาเรื่อย
แบบเขา จ้างแบบว่าให้ประเดิมก็จ้างมาขั้นตอนว่ามาช่วยทำปลาให้หน่อยเพราะนั่นเข้ากิจการขยายมากขึ้นก็เลยมาทำเป็นประจำเลยจ้ะ
ช่วงที่เราขายดีที่สุดที่ว่าพื้นไม่เคยแห้งเลยอ่ะ ประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ปีคืนหลังนะ
อืมนั่นแหละใช่ใช่
เพราะว่าเศรษฐกิจดีมากไม่ใช่อย่างนี้เลย
โอ้ทำวันหนึ่งเจ็ดร้อยเป็นพันโล
ทำทำวัน เออเป็นพันโลตอนนี้ก็แบบลดลงเรื่อยๆ
นั่นแหละ
<laughs> เป็นที่เศรษฐกิจกำลังซื้อคนไม่มี
เศรษฐกิจไม่ดีไงอืมเพราะว่าตอนนั้นค่าแรงคนเขาก็
ตอนนั้นน่ะชาวนามีรายได้ดี ช่วงขายข้าวได้เกวียนละหมื่นกว่าอย่างเงี้ย ตอนนั้นขายดีมาก เพราะว่า จะว่าไม่เกี่ยวมันก็เกี่ยว เพราะชาวนามีรายได้ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็กำลังซื้อมันก็เยอะขึ้น
ทีเป็นพันโล
เป็นพันโล อันนี้ก็เหลือแค่สี่ห้าร้อยโล ก็ทำไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แหละ ก็คนงานก็ตามอ่าครอบครัวเขานี่แหละ แล้วก็มีคนอื่นเข้ามาทำร่วมอีกสี่สามสี่คน
สี่ สี่คน
สี่คน ก็ประมาณหกเจ็ดคนเนาะ
เจ็ดคน
ตอนนี้ก็เหลือ สามสี่คน เรื่องตลาดคู่แข่งก็เยอะขึ้น สถานการณ์โควิดเหรอเดือนหนึ่ง <laughs> ขายไม่ได้เลย
เพราะคนเขาไม่ซื้อกันไงเขากลัวกันแล้ว
อ่าไม่ซื้อ กลัวโควิดก็ก็เลยโพสต์ขายทางออนไลน์แต่ขายได้ไม่มาก ตาไปส่งทีละออเดอร์สองออเดอร์ อันนี้ อันนี้เราไปส่งทีเป็นร้อยสองร้อยโล เจ้าหนึ่งอย่างเงี้ยร้อยโลสองร้อยโล
ใช่
มันก็แต่ว่าถามว่ามันมันก็ได้เรื่อยๆ ก็มันมันเหมือนได้ค่าน้ำค่าไฟอ่ะ อันนี้เขาเป็นคนผลิตแล้วแม่เป็นคนแพ็กเกจ แล้วเวลาถ้าเกิดมันมันเร่งๆก็ให้เขามาช่วย ก็หลังจากโควิดมามันก็ดีขึ้น
ใช่ขายได้อยู่
ขายได้เรื่อยๆอืม
ก็ยังดีกว่าที่ว่าช่วงที่ เป็นโควิดกันช่วงนั้นอะช่วงนั้นน่ะโอ้โหเงินทองขาดสนกันมาก
โอ้โหร้อน
ค่าใช้จ่ายแทบจะแบบก็เบียดกระเสียนกันมากเลยไม่พอใช้พออยู่อะ แล้วยิ่งยิ่งแบบลูกเรียนมั่งอะไรมั่งนี่โอ้โหแย่จัดเลยนั้น
แล้วก็พอเวลาได้ปลามาแล้วก็จ้างแรงงานในชุมชน แล้วชุมชนก็มีรายได้ กระจายรายได้กันไป
มาอยู่กลุ่มเนี้ยนานแล้วแต่แต่คือว่าธุรกิจตอนนี้อยากจะให้มาอุดหนุนศรัญญาปลาส้มรายได้มันจะได้เพิ่มขึ้นชุมชนก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
ในนามของประธานกลุ่มศรัญญาปลาส้มขอขอบคุณธนาคารออมสิน และมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่มาช่วยให้ความรู้ อ่า เกี่ยวกับการผลิต แล้วก็อ่าบรรจุภัณฑ์ ให้กลุ่มได้มีโอกาสอ่า ขยายอ่าทำให้มีตลาดเพิ่มมากขึ้น ก็ขอขอบคุณที่ได้มาช่วยเกี่ยวกับขบวนการอ่าผลิต เกี่ยวกับ บรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งให้ให้มีรูปแบบที่ ดีขึ้นแล้วก็สวยงามเป็นที่สะดุดตาของผู้ ลูกค้า แล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการขายออนไลน์ เราต้องมี ขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งคาดว่าอ่าจะทำให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้น